ผมว่าผมไม่ให้ของขวัญก่อนดีกว่า ถ้าเกิดให้ไปเนี่ยมันน่าจะสงสัยว่าจะมีการไม่รู้ว่าคุณยายเขาอยู่ในกลุ่มที่บอกสูตรอาหารได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวผมลอง ให้ของทั่วไปดูก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดมัน เนื้อหาตรงนี้ก็เลยต้องแยก ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจะได้ออกจากบ้านไปก่อนนะครับ ก็ลองดูด้วยกันแล้วกัน ขอบคุณ Donut เหมือนกับ โอ้ เดี๋ยวก่อนฉันจะ สอนทำ Sandwiches นะครับ ก็จะสอนทำให้เรา เนี่ยบอกสูตรอาหารจนได้ ก็เพิ่มเติมนะครับ คุณกำลังฟังอยู่หรือเปล่า OK ก่อนอื่นคุณต้อง สไลด์หั่นขนมปังด้วยมีด แล้วก็ butter ก็คือการทาเนยก่อนนะครับ จากนั้นคุณก็ วางของบางอย่าง ก็มีแตงกวา มะเขือเทศนะครับ ไว้ ระหว่างน่าจะเป็น ระหว่างแผ่นนะครับ แล้วก็เขาก็พูดถึงไข่ต้มด้วยก็อร่อยมีรสชาติดีเหมือนกัน คุณสามารถใช้อะไรก็ได้ พูดถึงหลานเธอนะครับ Elli เนี่ยลองใส่ สารพัดอย่างเลยนะครับ ลงใน sandwiches ให้สำหรับ Tim เนี่ยบอกชื่อตัวละคร คุณหมอแน่นอน คุณหมอชื่อ Tim นะครับ บางข้อมูลจะเรียกแต่ด็อกเตอร์มาตลอด แต่ว่าอันนี้ก็เอ่ยชื่อให้เราได้เห็นนะครับ อ่ะ น่าจะหมดละ ก็เป็น เนื้อหาคุณยายบอกสูตร sandwiches นะครับ ก็ อ่ะโอเค เดี๋ยวรวมเป็นอีกหนึ่งดาวให้ทุกท่านได้ชมกันแบบง่ายๆแล้วกันครับ